วันนี้ใช้เส้นหมี่นะคะ วันนี้จะมาทำขนมจีนน้ำยา แต่ว่าไม่มีขนมจีนก็เลย เอ่อ เป็นนั้นว่าใช้เส้นหมี่แล้วกันเนาะ เราเองก็ชอบกินเส้นหมี่ด้วย โอเค จัดผักอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาเริ่มทำกันเลย เอาละ วันนี้เราจะมาทำน้ำยากันนะคะ ก็คือใส่กะทิลงไปแล้วก็ใส่ เอ่อ วันนี้จะไม่ใช้พริกแกงตำเพราะว่ามัน เอ่อ จะช้า ก็เลยเอาเป็นว่าจะใส่พริกแกงสำเร็จลงไปเลยแล้วกัน ตั้งกะทินะคะ เอาหมูลงไปผัดนะคะ กับกะทิ ใส่ รวนหมูให้ให้นุ่มๆนะคะ เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ตั้งไฟหมักต่อ แล้วก็รอให้น้ำยาเดือดนะคะ นี่ใกล้จะสุกแล้ว ตามจริงมันสุกแล้วแหละ แต่ว่าอยากรอให้มันเดือด แล้วก็ค่อยยกลงนะคะ ใส่ผัก เอ่อ โหระพาโรยหน้าแล้วก็ยกลง นี่ค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาหมูนะคะ ตักเสิร์ฟได้ค่ะ แค่ไม่กี่นาทีแล้วก็ เอ่อ ค่ะ สามารถตักเสิร์ฟได้แล้ว ไม่ได้ยากอะไรมาก แค่นี้วิธีทางลัด เพราะว่าเราไม่มีเวลาจะมาทำแบบตำพริกแกงก็เลยเอาสำเร็จไปเลยนะคะ ง่ายๆ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้ว ทานกับชุดผักเรานะคะ ขนมจีนน้ำยา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่ไม่กี่นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ขอตัวไปกินข้าว เออ ไปกินขนมจีนก่อนนะคะ บาย นี่ค่ะ ขนมจีนตักเสิร์ฟได้อย่างนี้นะคะ ขนมจีน น้ำยาขนมจีน น้ำยาหมูนะคะ เสร็จแล้ว